สวัสดีครับผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2.3 นะครับ EP นี้เป็นเรื่องของลิสต์ 3 มิตินะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องลิสต์ 3 มิตินะครับ ผมมีคำสั่งอีก 2 คำสั่งนะครับ ที่ผมอธิบายยังไม่จบใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคำสั่งการ เพิ่มข้อมูลลิสต์ 2 มิตินะครับ แล้วก็การลบข้อมูลลิสต์ 2 มิตินะครับโอเคนะครับ การเพิ่มข้อมูลนะครับ list 2 มิติ ผมจะมีฟังก์ชันอยู่ 2 ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชัน append นะครับกับฟังก์ชัน insert นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับผมจะให้ list นะครับมีค่าเท่ากับ a ใน list a ก็จะมีสมาชิกตามนี้นะครับ แล้วก็ผมจะลองใช้คำสั่ง append ดูนะครับว่า จะเพิ่มค่านะครับสมาชิกนะครับที่ 17 18 19 20นี่นะครับเข้าไปใน ตัว list a นะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมาดู อันที่ 2 ผมจะใช้คำสั่ง insert บอกว่าผมจะเพิ่ม สมาชิกใหม่นะครับ คือจำนวน 17 18 19 20 นี่เข้าไปใน index ที่ 4 นะครับ index ที่ 4 ก็คือ index ที่ต่อจาก index ที่ 3 นะครับ เวลาเรานับเราก็นับ index ที่ 0 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น0นะครับ เวลาเรานับ ตัวนี้ก็คือ index ที่ 0 อันนี้คือ index ที่ 1 ใช่ไหมครับ อันนี้ index ที่ 2 อันนี้ index ที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเพิ่ม index ที่ 4 ใช่ไหมครับ index ที่ 4 ต้องอยู่นี่ใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มจำนวนนี้ เข้าไปไว้นี่นี่นะครับ ส่วนไอ้คำสั่ง append นะครับก็ทำเหมือนกันก็คือเพิ่มเข้าไปใน ท้ายสุดนะครับของค่า list เนี่ยนะครับ เรามาลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ ว่า ค่าที่ได้จะเป็นยังไง โอเคนะครับ ผลที่ได้ก็คือมันก็ จะนำ จำนวนนะครับสมาชิกใน list เนี่ยนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ก็คือ 17 18 19 นะครับ ไปไว้ใน หลังสุดนะครับของ list A นะครับ ทีนี้ผมจะลองใช้คำสั่ง insert ต่อนะครับ ว่าถ้าผมจะ insert โดยระบุตำแหน่งที่เป็น index นะครับ ก็คือ ตำแหน่งที่ 4 นะครับ ผลที่ได้ก็เหมือนกันนะครับ ดังที่อธิบายไว้ในสไลด์นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของ การลบ ข้อมูล list นะครับด้วยฟังก์ชัน remove กับ pop นะครับ โอเคนะครับ ผมจะอธิบายนะครับก็คือ ผมได้สมาชิก list นะครับเป็น A ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมจะทำการ ให้สมาชิกให้ list A เนี่ยลบสมาชิกออก ผมก็ระบุ ระบุค่าที่ผมจะลบเลยลงไปเลยนะครับ เช่นผมจะลบ list นี้ ซึ่งใน list นี้มีค่าเท่ากับ 1 2 3 4 ผมก็ใส่ค่าไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ออกมานะครับ ถ้าผมอยากลบ ตำแหน่ง ค่า list 5 6 7 นะครับ ผมก็ใส่ 5 6 7 เข้าไปในนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ 8 นะครับ แล้วก็ทำการลบออกไปเลยนะครับ อันอีกอันนึงก็คือใช้คำสั่ง pop a pop เลยนะครับ ว่ามันจะได้ค่าอะไรออกมา แล้วก็ a pop 0 นะครับ แล้วก็พิมพ์ a มาดู โอเคนะครับ มาเริ่มเขียนโค้ดกันเลย โอเคนะครับคำตอบที่ได้ก็คือมันก็จะเพิ่ม ค่า list นะครับ สมาชิกใหม่เข้าไปก็คือ 17 18 19 ใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปใน list A เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ใช้คำสั่ง insert ต่อนะครับ ว่าถ้าผมจะ insert ในตำแหน่งที่ index 4 นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับคำตอบที่ได้ก็เหมือนกันก็คือมันก็จะเพิ่ม ค่า 17 18 นะครับ เป็นสมาชิกใหม่ใน list A นะครับ ดังที่ผมอธิบายไว้ในสไลด์โอเคนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึง เรื่องของการลบข้อมูลนะครับ การลบข้อมูลใน list นะครับ มันก็จะมี ตัวแรกก็คือเป็นลบ a นะครับ del แล้วก็ a ไปเลย เราจะลบ ไปเลยนะครับ ก็คือตามทฤษฎีก็คือเวลาเราลบไปเลย มันก็จะลบ สมาชิกใน list ไปหมด แล้วก็ลบค่า list a ทิ้งไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า ค่านี้ไม่มีอะไรอยู่นะครับ กลายเป็น none อย่างนี้นะครับ ส่วน a pop นะครับ a pop ก็คือ มันจะทำการลบ สมาชิกใน list เนี่ยทิ้งนะครับ มันก็จะเหลือแค่ list เพราะฉะนั้น list A ก็จะเหลือค่าว่างๆอย่างนี้นะครับ อยู่ ครับแล้วคำสั่งเคลียร์ เฮ้ยไม่สิคำสั่งเคลียร์ จะเป็นการลบค่าสมาชิกใน list ออกแล้วจะเหลืออย่างนี้นะครับ ส่วนคำสั่ง pop น่าจะลบแค่ ตำแหน่งนี้ออกนะครับ ตำแหน่งเดียวนะครับ ก็จะเหลือ อีกนะครับ สมาชิกอื่นอีกนะครับ โอเคนะครับ มาลอง เขียนโค้ดดู โอเคนะครับ ผมเคลียร์ตัว terminal ออกไปก่อนนะครับ ค่อย run ทีนี้ผมทำการ run นะครับ สังเกตไหมครับว่าคำสั่ง remove แล้วก็ตามด้วยสมาชิกใน list นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 เวลาเรา remove ไปแล้ว ไอ้1 2 3 4 ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ 5 5 ถึง 16 นะครับ ถ้าสมมุติว่าผม จะใส่สมาชิก 5 เข้าไปนะครับ ซึ่งไม่มีใน list A นะครับ ว่าผลที่ได้จะเป็นยังไง ผลที่ได้มันก็จะบอกว่า error นะครับมันก็บอกว่า error ขึ้นว่า list remove x โดยที่ x เนี่ยไม่มีในค่า list ครับก็คือค่า x อ่ะไม่มีในค่า list x เลข x ก็คือจำนวนนี้นะครับ ไม่มีใน list ก็คือลบไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะทำการข้ามคำสั่งนี้ไปนะครับ ว่าถ้ามันป๊อปเฉยๆนะครับมันจะได้ค่าอะไรออกมา แล้วก็พิมพ์ ถ้าป๊อปเฉยๆนะครับมันก็จะทำการลบสมาชิกตัวสุดท้ายของ list ออกนะครับก็คือลบ13 14 15ออกนะครับ ถ้าเราบอกว่าถ้าป๊อปที่ตำแหน่ง0ล่ะ ได้ไหม ป๊อปตำแหน่ง0ก็คือตัวนี้คือ0นะครับนี่คือ0 0แล้วก็อันนี้คือ1 2 3นะครับตัว1 2 3เนี่ยก็คือตำแหน่ง0ก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เรามาพูดถึงเรื่อง คำสั่งนะครับในตัวแปรลิสต์3มิตินะครับ ในตัวแปรลิสต์3มิติเองนะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่าไอ้ลิสต์3มิติคืออะไรผมจะทำการอธิบายตัวกราฟ3มิติให้ดูนะครับ เราจะนึกภาพออกกราฟ3มิตินะครับเราจะประกอบไปด้วยแกน x ใช่ไหมครับ1แกน ซึ่งแกน x ก็จะมีที่แกนเป็นบวกแล้วก็เป็นลบใช่ไหมครับ แล้วก็แกน y ก็มีทั้งแกนในส่วนที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบแล้วก็มีเพิ่มมาอีก1แกนก็คือแกน z นะครับที่เป็นบวกและเป็นลบ ตอนนี้เรามี3แกนแล้วนะครับก็คือ x y z โอเคนะครับ ก็จะมีแกน x y อาจจะนี้ z นะครับ ก็มี3แกนแล้วทีนี้เวลาเราระบุตำแหน่งนะครับ3มิติเราก็จะอ้างอิงเช่นผมบอกว่า x เท่ากับ2นะ y ก็เท่ากับ2ใช่ไหมครับแล้วก็ z ก็เท่ากับ2อันนี้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง index นะครับ index ในตัว list เองมันคือ index นะครับ ตำแหน่งที่2ถือว่า2อยู่นี่ใช่ไหมครับนี่คือ2อันนี้คือ2อันนี้ก็คือ2นะครับเวลาเราเขียนกราฟให้มันตัดกันนะครับเราก็จะเขียนกันไปอย่างนี้ มันตัดกันอย่างนี้นะครับดูภาพออกนะครับ ตัวนี้ก็ตัดกันอย่างนี้ ตัวนี้ก็ตัดกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเส้นตรงนี้มาเชื่อมกัน โอเคไหมครับ นี่ตำแหน่งนี้นี่นะครับใน3มิติมันคือค่านี้ โอเคนะครับ ดูภาพง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นแบบ เป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกก็คือบล็อกขนาด2คูณ3คูณ2นะครับ2ก็คือจะมีอยู่2แถวก็คือแถวที่0แถวที่1นะครับ แล้วก็ หลักก็จะมีอยู่3หลัก หลักที่0หลักที่1แล้วก็หลักที่2นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว2ตัวนี้ก็คือมิติของมันนะครับ มันจะมี layer นะครับ ก็คือมิตินี่ อยู่2นะครับ2ชั้น layer นะครับ มันก็จะกลายเป็นกราฟ2คูณ3คูณ2นะครับ ถ้าเราอยากเปรียบเทียบรูปฝั่งขวานะครับ รูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ระบุตำแหน่งของมันนะครับ เช่นผมบอกว่า ผมจะหาที่ตำแหน่ง1แถวครับ แถวที่0แถวที่1ดีกว่า แถวที่1หลักที่1ใช่ไหมครับ แล้วก็ layer ที่1นี่ใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่เราอ้างอิงก็คือ111สมมตินี่คือ1นี่ก็คือ1นี่ก็คือ1ใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่อ้างอิงมันคือตำแหน่งนี้โอเคนะครับ ใน3มิติ ส่วนในตัว list เราเองนะครับ มันก็ทำงานเหมือนกันนะครับ list ตัวนี้ก็คือเป็น list ขนาด4คูณ4นะครับ ก็จะมี ไอตัวแถวนี่ผมอาจจะแทนมาด้วย m นะครับ m นี่4ตัวนะครับ m แล้วก็4แล้วก็ l ก็ผมแทนมาด้วย l เนี่ยผมแทนมาด้วย หลักนะครับ ก็จะมีอยู่4หลัก โอเคนะครับ แล้วก็ L ตัวนี้ผมแทนด้วย layer นะครับ ก็คือมีชั้นข้อมูลเนี่ยนะครับ ชั้นข้อมูลชั้นที่1นะครับ ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ก็มี4 layer นะครับ ก็จะเป็นแบบ4คูณ4นะครับ ในตัวระบุตำแหน่งมันก็จะระบุบอกตำแหน่งอยู่ เช่นตำแหน่งที่2นี่ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่1แล้วก็ตำแหน่งที่0ก็คือ m m เท่ากับ2 n เท่ากับ1แล้วก็ layer ที่0เนี่ยนะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมา โอเคนะครับ ในการเขียนนะครับ ในการเขียนคำสั่งของ list นะครับ อันนี้คือ list ขนาด อันนี้คือ list ขนาด4นะครับ4คูณ3แล้วก็คูณ3นะครับ สังเกตว่า จำนวนที่อยู่ในสมาชิกเนี่ย สมาชิกใน list นี้เนี่ย มันมีทั้งหมด4ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีแค่กี่แถวครับ 1 2 3 มีแค่3แถวก็คือมีแค่ ไอ้3แถวข้างบนนะครับ พูดผิดมีแค่3แถวนี่ แถวที่0แถวที่1แล้วก็แถวที่2นะครับ มีทั้งหมด3แถวใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นชั้น layer มี layer ที่1 layer ที่0 layer ที่1 layer ที่2ก็มี3 layer นะครับ โอเคนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นแบบ3เอ้ย4คูณ3คูณ3นะครับ อันนี้คือชั้น layer นะครับ ชั้น layer ของมันนะครับ layer ที่อีกตัวหนึ่ง layer สุดท้ายก็จะเป็น25ใช่ไหมครับ26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 แล้วก็ 36 นะครับ อันนี้คือ layer ของมันนะครับ เป็น layer ที่ 2 นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาลองเขียนโค้ดดูนะครับ ก็อันนี้ก็คือเรากำหนดให้ตัว list เองนะครับ มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง อันแรกใช้คำสั่ง print เองมาดูนะครับ print ออกมาแล้วถ้าตรวจสอบว่า type A เนี่ยใน layer A เนี่ยใน list A เนี่ยพูดผิดนะครับ ใน list A เนี่ยมันมี type เป็นอะไร ถ้าถูกต้อง type มันต้องเป็น list ใช่ไหมครับ type ของมัน แล้วก็ลองหาความยาวของ A สิว่า A นี่มันนับความยาวแบบไหน นับเป็นหลักหรือว่านับเป็น layer นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ลองใช้คำสั่ง เฉพาะตำแหน่งดูเฉพาะ index ดูว่าเราอยากดูแค่ index นี้นะครับ ว่าจะได้ความยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปริ้นตำแหน่งนี้ออกมาดูซิ ปริ้นแล้วได้ค่าเท่าไหร่ แล้วก็ลองเอาค่าตำแหน่งนี้นะครับ เก็บไว้ใน b แล้วก็ปริ้น b ออกมาดู แล้วก็ ดู type b ก็คือ ผมต้องการดูแค่ว่า ไอ้ตำแหน่งที่0น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ หลักที่ 2 ก็น่าจะเป็นตัวนี้ layer ที่0ก็น่าเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้น่าจะเป็น 7 นะครับ เราจะลองปริ้นออกมาดูว่าไอ้7นี่นะครับ มันมีค่าเท่าไหร่ เป็นสมาชิกของ 7 หรือ 7นี่มีค่าเป็นตัวแปรอะไร เป็น int ไหม หรือว่าเป็น string นะครับ โอเคนะครับ ในตัวอย่างนี้มันต้องเป็น int ใช่ไหมครับ โอเคครับ เรามาลองเขียนโค้ดดู โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปริ้นนะครับ ดูว่า list A นะครับ มีค่าเท่าไหร่นะครับ นี่คือค่าของ list A นะครับ แล้วผมอยากดูว่าไอ้ list A เนี่ย มีชนิด เป็นอะไรนะครับ เป็น list ไหม มันเป็น list นะครับ list A ก็คือเป็น list ทีนี้ผมจะลองหาความยาวของ list A ว่า list A มีความยาวเท่าไหร่ list A มีความยาว 3 แสดงว่ามันนับ ความยาวเป็นแบบ layer นะครับ มันนับชั้นที่เป็น layer นะครับ layer คืออะไรก็คือ layer คือตัว เดี๋ยวผมเปิดสไลด์ให้ดู สักครู่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ โอเค layer คือชั้นข้อมูลนี้นะครับ เราจะมี layer หลายๆ layer มาทับๆกันนะครับ มันมีอันนี้มี4 layer นะครับ อันนี้ก็คือ layer นี่ครับ ชุดข้อมูลทั้งหมดนี่คือ layer นะครับ อันนี้ layer ที่ 1 อันนี้ layer ที่ 0ใช่ไหมครับ อันนี้ layer ที่ 1 อันนี้ layer ที่ 2 อันนี้ layer ที่ 3 เพราะฉะนั้นความยาวของ list เนี่ยนะมันนับเป็น layer นะครับ ว่ามันมีค่ากี่ layer นะครับโอเคนะครับ ต่อไปผมจะลองปิดคำสั่งด้านบนนะครับ โดยใช้ sharp ปิดไว้นะครับ ไม่ให้มันประมวลผล ไม่ให้มันแปลภาษานะครับ แล้วก็ลองจะหาความยาวเฉพาะตำแหน่งนะครับ ได้ 4 ใช่ไหมครับตำแหน่งที่ 00 ก็น่าจะเป็นตรงนี้ 00 ใช่ไหมครับ ข้างในสมาชิกมันมี 4 ตำแหน่งนะครับ มันก็เลยได้ค่า 4 ก็คือ 1 2 3 4 นี่ มันมี 4 ค่า ความยาวมันก็เลยเป็น 4 นะครับ ทีนี้ผมจะหาเข้าไปอีกว่าผมต้องการหาความยาวใน index ที่ 0 1 2 นะครับ ค่าที่ได้มันคือ 7 นะครับอ้าวแสดงว่าผมไม่ได้หาความยาวนะ ผมพิมพ์สมาชิกออกมาดู มันคือ 7 ใช่ไหมครับ คือตำแหน่งนี้ โอเค อย่างที่ผมอธิบายนะครับว่าถ้าเรา print index แค่ 2 ตำแหน่ง มันจะชี้แค่แถวกับหลัก แถวที่ 0 คือตัวนี้ หลักที่ 0 ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ 1 กับ 2 หลักที่ 0 เดี๋ยวขึ้นสไลด์อธิบาย สไลด์ผมอยู่ โอเค นี่นะครับถ้าเราจะเอาค่า a เนี่ยนะครับ เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ เราจะเอา index แค่ 2 ค่านี้เรามี index 2 ค่านะครับ มันก็จะอ้างอิงแค่แถว แค่หลัก นี่ หลักอันนี้ตั้งอันนี้คือหลัก อันนี้คือหลักที่ 0 ใช่ไหมครับ อันนี้คือหลักที่ 2 อันนี้คือหลักที่ 3 แล้วก็อ้างอิงแถวก็คือ layer นี่เองนะครับ layer ของมัน มันก็เลยเป็น 0 0 ก็เลยเป็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันที่ 2 เราอ้างอิงบอกว่า a เท่ากับ 0 1 2 นะครับ a เท่ากับ 0 1 2 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 ครับ มันจะอ้างอิงตำแหน่งนะครับ 0 ก็คือ 0 ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ แถวนี้ไล่ลงไป 0 1 2 ใช่ไหมครับ 0 1 2 มาทางนี้ แล้วก็ 1 1 คืออะไร 1 ก็คือ 1ก็คือตำแหน่งทางนี้นะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ เฮ้ยเดี๋ยวไล่ดีๆ ไม่ใช่ 0 ก็คือ โอเคนะครับ ผมเคลียร์หน้าจอไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็คือ m นะครับ มันคือ m อันนี้คือ n อันนี้คือ l อันนี้คือ layer ใช่ไหมครับ เป็น layer ซึ่งมันก็จะได้ค่านี้ออกมา โอเคนะครับ ต่อไป เราจะลองค้นหา 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตำแหน่งเปลี่ยนไป ผมอยากได้ข้อมูลเฉพาะ ค่านี้ก็คือ a ที่ 0 2 0เนี่ย แล้วก็ปริ้นเก็บไว้ในตัวแปร b นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาดูว่ามันได้ค่าเท่าไหร่ มันได้ค่าเท่ากับ 9 ก็คือตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะทำการ layer ที่0นี่ layer ที่ 0 แล้วก็ตำแหน่งที่ 2 แถวที่ 2 ก็แถวนี้ นะครับ แล้วก็ หลักที่ 0 นะครับ ก็จะได้ตำแหน่งนี้ แล้วผมจะลองคำนวณว่าไอ้ 9 เนี่ยมันมีชนิด ตัวแปรเป็นอะไร ตัวแปรที่ได้บอกว่า integer เดี๋ยวนี้ผมจะลองเปลี่ยนดูซิว่า ผมจะใช้ มันจะกลายเป็น string ทันทีนะครับ ถ้าเราใช้ double quote ครอบเข้าไป โอเคนะครับ ต่อไป เรามาพูดถึงเรื่องของ การเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลใน list เนี่ยนะครับ 3 มิตินะครับ มันก็จะมีคำสั่งคล้ายๆกับ 2 มิตินะครับ ก็คือคำสั่ง append นะครับ แล้วก็คำสั่ง insert นะครับ เวลาเราเพิ่มข้อมูลด้วยคำสั่ง append นะครับ เราต้องบอกว่า ใส่สมาชิกให้ครบนะครับ ตาม ข้างบนข้างบนมันมีสมาชิกกี่ตัวครับ มีสมาชิก 0 1 2 3 มีสมาชิก 4 ตัวใช่ไหมครับ ข้างล่างก็ต้องใส่สมาชิกให้ครบ 4 ตัวนะครับ อันนี้ก็ 4 ตัวแล้วนะครับ แต่ว่าคำสั่ง append เองมันจะเอาข้อมูลนะไปต่อ ในสมาชิกตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวลองมาทำดูแล้วพิมพ์ดูนะครับ ส่วน insert นะครับ มันจะเป็นการระบุ index ว่าเราจะเอา index นะไปใส่ที่ไหนนะครับ ซึ่ง index ตัวสุดท้ายเราคือ 10 ใช่ไหมครับ มาใส่ตรงนี้เราลองนับดูนะครับ อันนี้ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็0ถึง8ก็คือ 9 ใช่ไหมครับ โอเค มันคือ 9 10 ก็น่าจะต่อ 9 เข้าไปนะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนว่า ผมจะลองเปลี่ยนเป็น 9 ดูนะครับ เปลี่ยนจาก 10 เป็น 9 ว่ามันจะมาต่อตรงนี้ไหมนะครับ โอเคนะครับ มาลองเขียนโค้ดดู ผมจะรันโค้ดดูนะครับ โอเคนะครับ ค่า37 ใช่ไหมครับ37 38 มันก็จะมาต่อ 36 ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ต่อ 36 ทีนี้เรา จะใช้คำสั่ง insert แต่ว่า insert ผมจะระบุตำแหน่ง ว่าให้มันเป็น index ที่ 10 ใช่ไหมครับ โอเคครับ ถูกต้องเนาะ มันก็มาต่อ 36 แต่ index ของเรามันมีเท่าไหร่ครับ มันมี 1 0 1 0 ถึง 0 ถึง 8 ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมลองบอกว่า เอ้ย ผมจะเพิ่ม 9 สิ มันจะได้ไหม โอเคคำตอบที่ได้ก็คือได้นะครับ ถ้าบอกว่าผมจะเพิ่ม index ที่ 19 ตำแหน่งที่ 19 มันมีไหมครับ มันไม่มี เพราะว่ามันมีแค่ 8 ตำแหน่ง ถัดไปก็คือ 9 ใช่ไหมครับ ถ้า 19 มันก็เลยไปอีกไกลยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเรารันไปแล้วมันจะได้ไหมก็ได้นะครับ มันก็จะเอาข้อมูลไปใส่เข้าไปใน สมาชิกตัวท้ายสุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาข้อต่อไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องการแก้ไขข้อมูลนะครับ การแก้ไขข้อมูลก็ไม่ยาก แล้วก็ กำหนดค่าลงไปเลยว่าเราจะแก้ไขที่ตำแหน่งไหนนะครับ เช่นเราบอกว่า แถวที่ 0 หลักที่ 0 แล้วก็ layer ที่ 0 นะครับ หรือว่าแถวที่ 0 หลักที่2 layer ที่ 0 นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาดู โอเคนะครับ เรามาลองเขียนโค้ดดู โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการรันเลยนะครับ ดูซิว่าค่าจะเป็นยังไง ผลที่ได้ก็คือมันจะเพิ่มตำแหน่งที่ index 00 ก็คือ AI ใช่ไหมครับคำว่า AI จะไปเพิ่มในตัวนี้นะครับ แล้ว คำว่า trim นะครับก็คือ หลักแถวที่ 0 หลักที่ 2 แล้วก็ layer ที่ 0 นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับ โดยระบุ index นะครับ ให้ครบทั้ง 3 ตำแหน่งนะครับ ตัวต่อไปเราจะพูดถึงการลบข้อมูลนะครับ การลบข้อมูล ตัวฟังก์ชันที่ใช้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัว remove กับตัว pop นะครับ คล้ายๆกันกับ 2 มิติใช่ไหมครับ ตัว remove ก็คือเวลาเรา remove เราจะ remove เป็น layer เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ remove เป็น layer เลย layer ที่ 0 Remove t ก็คือออกทั้ง layer เลยนะครับ กับคำสั่ง pop แล้วก็ pop แบบบอกตำแหน่งนะครับ ระบุตำแหน่ง ระบุแค่ 2 นะครับ ระบุแค่ 2 แล้วก็ปริ้นเองมาดูว่าผลที่ได้จะเป็นยังไง โอเคครับ มาลองเขียนโค้ดดู ตัวแรกที่ผมจะทำการ remove ก็คือ remove สมาชิกชุดนี้นะครับ ให้มันเหมือนชุดนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น layer นี้ต้องหายไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอ remove แล้วเราก็ปริ้นเองมาดูนะครับ มันจะเหลือ 13 ใช่ไหมครับ นี่ไง 13 ถึง 24 แล้วก็ 25 ถึง 36 โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ remove เป็น layer นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะลบ layer เอ้ยจะลบ layer ไม่ให้ layer มันมีจำนวนครบนะครับ มันจะ remove ได้ไหมนะครับ คำตอบที่ได้มันก็บอกว่า error นะครับ เพราะว่ามันบอกว่า list remove x เมื่อ x เนี่ยไม่มีใน list ก็คือจำนวน x เนี่ยมันไม่มีใน list ตัวที่มันมีได้ก็คือมันมี 3 ชุดข้อมูลใช่ไหมครับ เมื่อเรา remove มันแค่ 2 ชุดข้อมูลมันก็ไม่ตรง โอเคนะครับ เพราะว่ามัน remove เป็น layer ทั้งชุดนี้เลยนะครับ ต่อไปผมจะใช้คำสั่ง pop นะครับ pop a ดูซิว่าได้ค่าเท่าไหร่ pop a เสร็จแล้วต้องพิมพ์เองมาดูด้วยนะครับว่าผลที่ได้เป็นยังไง ผลที่ได้ก็คือมันก็จะลบค่าล่าสุด ก็คือลบ layer สุดท้ายทิ้งไปเลยนะครับ layer ที่ 25 ทิ้งไปเลย ทีนี้ผมบอกว่าผมจะลองใช้คำสั่ง pop โดยระบุตำแหน่งแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ index แค่ 2 คือ 0 2 2 กับ 0 ดู มันก็จะลบตัวไหนออกนะครับ ลบ 1 1 ถึง 12 อยู่นี่ แล้วก็ 13 ก็คือลบตัวท้าย ก็คือตำแหน่งที่ 2 กับ layer ที่ 0 ใช่ไหมครับ ทิ้ง โอเคนะครับหัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ EP นี้ผมจบเท่านี้นะครับ ก็ใช้เวลาพูดมาตั้งนานนะครับ เกือบ 30 นาทีนะ เพราะว่าเนื้อหาของ list ก็คือมันมีเยอะมากนะครับ ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยไว้ที่ด้วยนะครับ บางทีนั่งอัดตอนดึกๆก็อาจจะหลงคำพูดตัวเองบ้างนะครับ EP ต่อไปเป็น EP 2.4 นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องตัวแปร tuple นะครับ โอเคนะครับ EP นี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ